อีกคดีหนึ่งค่ะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับตำรวจเหมือนกันนะคะเป็นตำรวจที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมีการจับตำรวจ3นายเป็นชุดสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะคะตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวได้ที่โรงพักเลยเพราะถูกระบุว่าร่วมกันรีดเงินญาติผู้ต้องหาค้ายาบ้า 500,000 บาทขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้มีการซัดทอดไปถึงตำรวจนายอื่นๆด้วยนะคะว่าน่าจะมีส่วนร่วมรู้เห็นอีก8นายด้วยกันเนี่ยค่ะเริ่มจากหนังสือฉบับนี้นะคะคุณผู้ชมที่โลกออนไลน์เขามีการแชร์กันบอกว่าเป็นหนังสือจากสภ.เมืองกาฬสินธุ์แล้วก็ลงชื่อพันตำรวจเอกอิทธเดชสุนทรผู้กำกับสภ.เมืองกาฬสินธุ์ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงวันที่ 24 มีนาคมเมื่อวานนี้นะคะรายงานคดีที่น่าสนใจก็เป็นกรณีตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์ถูกตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์จับกุมคาห้องสืบค่ะหลังจากร่วมกันเรียกรับเงินจากญาติผู้ต้องหาคดียาเสพติดทั้งหมดเนี่ย 500,000 บาท เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากที่ทางผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พันตำรวจเอกเกษมมุทาพรได้รับแจ้งมาจากนางเอเป็นนามสมมุตินะคะบอกว่าในบีซึ่งเป็นพี่ชายถูกตำรวจไม่ทราบว่าเป็นชุดปฏิบัติการไหนจับกุมตัวไปพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า 2,000 เม็ด แล้วต่อมาชุดจับกุมเนี่ยไปติดต่อนางเอแล้วก็เรียกรับเงินอีก 500,000 บาทบอกว่าเป็นการแลกกับการที่ไม่ถูกจับกุมตัวในบีซึ่งนางเอก็ไปเจรจาต่อรองกันเหลือ 400,000 บาทแล้วสุดท้ายเนี่ยมีการตกลงส่งมอบเงินกันที่บริเวณหลังสภ.เมืองกาฬสินธุ์เมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณ 9 นาฬิกาแต่ว่าถ้าไม่มาก็จะส่งดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนเนี่ยค่ะนัดส่งมอบกันวันที่ 23 มีนาคมนางเอก็นำเงินดังกล่าวไปลงประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐานที่สภ.สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากนั้นตำรวจชุดจับกุมก็วางแผนให้นางเอเนี่ยแหละนำกระเป๋าบรรจุเงินไปมอบให้กับบุคคลตามที่ตกลงกันแล้วหลังจากที่นางเอเดินทางมาถึงหลังสภ.เมืองกาฬสินธุ์มีผู้ชายคนหนึ่งพานางเอเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์ประมาณ10 นาทีแล้วก็เดินออกมานะคะจากนั้นทางพันตำรวจเอกเกษมก็เลยเข้าไปที่ห้องสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์ไปเจอกับตำรวจทั้ง3นายค่ะก็มีตำรวจยศดาบตำรวจอายุ27 ปีตำรวจยศ10ตำรวจเอกอายุ30 ปีและตำรวจยศ10ตำรวจเอกอายุ27 ปีนั่งอยู่ในห้องสืบพอสอบถามว่าผู้ต้องหาชื่อในบีอยู่ไหนทั้ง3นายบอกว่ากลับบ้านไปแล้วก็เลยไปตรวจยึดกระเป๋าเงินพร้อมกับธนบัตรปรากฏว่าไปเจอทั้งหมด 364,000 บาทนะคะก็มีการยึดไว้เป็นของกลางค่ะแล้วก็สอบถามว่าเรื่องนี้มีใครรู้เห็นหรือว่ากระทำผิดด้วยผู้ต้องหาทั้ง3คนเนี่ยให้การตรงกันว่ามีผู้ร่วมรู้เห็นแล้วก็กระทำการในครั้งนี้เนี่ย8รายด้วยกันนะคะ
อืม
ทำกันเป็นขบวนการเป็นตำรวจหมดเลยไล่ไปตั้งแต่นายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโทแล้วก็ยังมีดาบตำรวจอีก2นายจ่าสิบตำรวจอีก3นาย10ตำรวจเอกอีก1นายค่ะซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ3นายข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็คือเป็นเจ้าพนักงานหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตส่วนตำรวจที่ถูกซัดทอดอีก8นายเนี่ยเดี๋ยวจะขยายผลต่อนะคะ
ค่ะ
ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนค่ะ
อืม
แต่ว่ากลุ่มแรกที่ก็คือ3นายอันนี้จับได้คาห้องสืบเลย
และอีก8นายนี่ไม่น้อยเลยนะคะเดี๋ยวรอตรวจสอบเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ